โอ้เขียดโมตัวแม่ตัวบักงามเลยได้พี่น้อง หลังไหลทำท้ายอยู่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งป่าครับจักบืนมาแต่สิเลยนะครับ ใครแต่ว่าน้ำมีหลายครับพี่น้อง อ๋อ อ๋อ อ๋อไปละพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมาการเขียดครับ ฝนตกแห้ง โอ้น้ำจนอังขึ้นนา แต่ว่าย่างลงมาหอดทุ่งนาเลี้ยวไปว่ามันเขียดนาอยู่นะอยู่ข้างคัน นี่ไปสิเลยล่ะ พอดีเปิดกล้องแล้วประเทศซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้อย เราหาเบิ่งใหม่ก่อนเด้อครับ เห็นตัวนึงแล้วได้ครับพี่น้อง อือโอ้ย คือแค่เถอะล่ะ โดดจัดลงนี่ไปสิเลยเนาะ ว่ามันเห็นตัวนึงอยู่ช่วงนี้มุด ลงป่าเฟิงป่าหญ้าแถวนี้หรอมะ ยังมาแต่ไกลๆแต่ตาแดงหินหินอยู่ โอ้ ยันมีเห็นอยู่เด้อตัวนี้ก็ได้ ตัวนั้นแม่นบ่วะ แม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้อง เขียดโม่ละเขียดโม่เขียดหน้าละครับ อืมอย่าเฝ้าโดดเด้อตัวนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องลายอ้อยอยู่นี่ นี่ ตัวนึงแล้วครับ มาคือคือหลง ไฟมีแจ้งก็เลยเศร้าเปิดไฟอีกนี่ครับได้ตัวนึงแล้วได้ครับเขียดโม่ ตัวนั้นแม่นบ่วะ ตาแดงหินหินคือตัวน้อยแท้ตัวนี้ โอ้เขียดมาจิกน้อย <laughs> นึกว่าเขียดโม่ เขียดจิกครับ อุทัยห้องเขียดหย่องตัวนี้น้อยนะครับเห็นพอว่าอยู่ ข้างขาคือมันกบเนาะ เบิ่งคือข้างขา ต้องไปเบิ่งคือๆก่อนได้พี่น้อง อยู่ไกล นั่งเอ็ดข่อยมวยข้างขาบ่ <laughs> ข้างขาอีหลี สนอยู่ข้างคันนา ว่ามันกบเฮ้เหลียวมาแตะไก่ โอ้ <laughs> หันหลังเสือเฮาเสยมาคือคือ ถ้ารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง ปาดน้ำนาร้องหลายเถอะวะ ฝนแห้งขนาดนี้เลยตัวนี้ ส่งกระเงียนพอน้อยก็ไม่ได้ออกมาครับ ไปหน้าทามอยู่ หมุดน้ำแล้วละมั้งตัวนี้ ป้าเขียดคือจะแขะแต่ครับพี่น้องมันนี่ พอตะเลวเห็นบางลายจัด เฮ้เสย ให้มันซนเฮาเฟืองนี่บ่ เฮ้อีละละพี่น้องตัวนี้ก็ได้ คือแขะแถวะมันลมหนาวนี่บ่มันเลยมีอยู่ บ่ตะเลวเห็น จักหมุดเฮาเฟืองให้มันหมุดลงน้ำ บ่ว่ามันแม่นอยู่นะพี่น้อง มันเลยอยู่เฮาจับบ่ถ้าเบิ่งเด้อครับนี่ โอ้เขียดโมตัวแม่ตัวบักงามเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ครับ หลังไหลทำท้ายอยู่นี่ เออได้แล้วเว้ย สองตัวแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ เห็นสี่ห้าตัวก็จับได้สอง ครับตัวบักงามเด้ เขียดอีโมตัวแม่อย่างดีเลยโอ้ฝนตกจนเขียดออกมาได้ครับมันนี่มันธรรมดา มันมาหาการรอเดินลองเบิ่งกันได้อพี่น้อง โอ้นี่ฮีเด็ดตัวนึง เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เขียดอีโมคือเก่าแล้วครับ หมอปั๊บลง เห็นบ่ครับหลายม้อยอยู่นี่ ตัวนี้มีใหญ่ปะเลยครับ สงสัยตัวผู้ตัวนี้ โอ้โหตัวนึงโดดจัดๆอยู่ปุ๊ เฮาป่าแล้วพี่น้องมีทันดอก คันมันมีลมนี่พอได้กินอยู่ได้ครับแต่มันลม นี่ถือฉมวกมานำครับหาเห็นหนูพุกพอได้ซักครับ ว่ามันเต้นเฮาแถวๆนี้แหละครับพี่น้อง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เขียดโม่ตัวผู้ครับนี่คอหม้ออย่างนี้เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ สามสี่ตัวแล้วครับพี่น้อง แม่นบ่น้อพี่น้อง ตัวน้อยแท้ล่ะ มันแม่นเขียดโม้อยู่บ่ โอ้แม่นอยู่ครับตัวมีใหญ่ ฮะ เก็บเล็กผสมน้อยแล้วครับพี่น้อง พอพ่ออยู่ นะครับ ล้างขี้ตมจังหน่อยกันเด้อ นะครับเขียดโม้ตัวผู้ ลุ้นตัวนี้ครับพี่น้องบัดนี้อยู่เทิงคันนา โดดท้องป่าสิล่ะ เห็นบ่ครับพี่น้องลายอมวยนี่ นี่ ทางพุ่นก็ละมันไฟเบาไทยบ้านบ่ การมองมองอยู่บ่ เห็นบ่ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆพุ่นล่ะ <laughs> ได้อยู่บ่แฟม <laughs> สองตัว มันแห่แฟมเลย ว่ามันมนเขาป่าหญ้านี่แหละพี่น้อง มองเลยเนาะนี่ โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับเห็นบ่พี่น้องดำปื้อๆอยู่ หืมบาดนี่ นี่ตัวบักงามได้พี่น้อง ว่าแต่เฮาเห็นหลดเล่นเฮาป่าหญ้าเสยได้แฟมไฟขนาด ว่าแวบโหลดห่วยวะ <laughs> เห็นนี่แล้วพี่น้องเห็นนี่แล้ว ตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่ เห็นแต่หมอบปั๊บลง ฮะทารุณเด้อครับ เห็นแต่ตาอยู่เด้อ กอเฟือง ตัวผู้พี่น้องนี่ ตัวมีใหญ่ปะเลยครับ ขอหม้ออย่างนี้ นี่ได้อีกแล้วได้ครับพี่น้อง การขึ้นมาแถวทางโนนจักหน่อยกันนะแถวเออนาสีนนน เจออีกแล้วพี่น้องมาลุ้นกันเด้อว่าตัวแม่คือตัวผู้เนาะตัวนี้ โอ้ตัวแม่ตัวละนี่ โอ้ตัวงามอยู่ได้ครับตัวนี้ นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง มา ตัวแม่ครับตัวนี้ บ้าเฮาท่าอยู่เว้ย เห็นมาแถวสีนนน เห็นตัวเลิกกับพอเอาทันอยู่ครับมันมีแคะปะเลยแถวหน้าร่องมันจะแคะจังน้อยนะตัวนี้ว่ามันละมีไปสิเลยละพี่น้องมันมีได้น้ำ นะหมอบลงแล้วบาดนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ตัวแม่ยางคัก เมียเบียดเป็ดนี่ นี่ครับ เขียดโมตัวบักงามเลยเด้ ตัวแม่ย่างดีครับพี่น้องตัวนี้โอ้ได้การอยู่เว้ย เก็บไปเก็บมาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ละมาพี่น้อง อืมตัวนี้เห็นจ้อๆได้ครับพี่น้องนี่ หันหลังเสือ ย่างมาตามคันเทหน้าเลย ไล่อมอ้อยอยู่เนี่ยไปละ นี่ตัวน้ำจ้อย แล้วกัน <laughs> เฮ้เลยพี่น้องเอ้ย คำหาเหมือนกันนะ หามันทัน แต่ตัวน้ำจ้อยลงแถวๆนี้แหละครับ แล้วจัด <laughs> จักไปทางเตือทางเหนือพี่น้องเอ้ยมีเห็นฮอตซนบัด ไปแล้ว มีคือรวมระโดดง่ายขนาดนี้ เสยไปเสย พาพี่น้องเบิ่งป่าครับจักบืนมาแต่สิเลยนะครับ นอนอยู่ข้างขนาดโคโลอยู่ตัวนึงเสียงดินอยู่ทางนี้แหละครับบางอย่าง โอ้นี่ดิเสียบกีดีอยู่นี่ อืมมาแนวนี้ก็พัดมาป่า โอ้ย แล้วที่คูบเอาซะก่อนแล้วพี่น้องนี่นะเห็นบ่ครับ โอ้ป่าตัวงามตัวนี้ ฝนตกหรือปลาบืนมาแต่ทางอื่นตัวนี้ไหม ปกติหน้าแถวนี้แห้งแล้วได้ครับพี่น้องพี่ตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนละ เดี๋ยวมันเอาไปทางอื่น โอ้แล้วมีพอได้ผลอยู่บ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้บืนมาแล้วนี่ก็พัดมา ฝนแห้งจนปลาบืนสิเลยละตัวหนึ่งเสียงดิน ถอดถอดขึ้นมาตอนนี้ระวังยา โอ้โหหลุดมือ ใครแต่ว่าน้ำมีหลายครับพี่น้อง อ๋อ เอาไปละพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ มามีพอได้ปนอยู่ป่ะพี่น้องล้างขี้ตมก่อนเด้อ ถึงยานเขตออกจะถุงแน่พร้อมยัดเฮา ตัวนึงเห็นอยู่มองเลยเนาะมองยาตัวมีใหญ่ละ ใหญ่กว่าโปมือจังหน่อยนะครับพี่น้องหลงมองแล้วได้บาด โอ้ย ไปทางเลยแล้วเนาะบาด ก็มันเห็นอยู่แถวๆนี้นะ อ๋อเฮละบาด นี่เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วบาด ดุยใดดุยใดแต่ว่ามีได้น้ำหรอกครับ พ่อเจียเจียเลยจักมาแต่ชิเลอกับป่า พอน้อยก็มีหูทางมันมาคือเดียว การเขตไปการเขตมาพันโอ้ปืนโดดะโดดะอย่าง ฮะ มันมีพอได้ปนอยู่บ่ฮะ สองสามตัวละ นี่คือเสียงมนยาขอขวากมาทางข้าง <laughs> นี่นี่ครับตัวหนึ่งอ๋อ มาแนวนี้กับผันมาบาน <laughs> ฮะ สามสี่แล้วพี่น้อง ว้าบาทนี้ คือละคือละไปแต่ได้ปนอยู่แล้วบาทนี้ อ๋อ ฝนตกแล้วปลาระบืนมาทั่วทีบทั่วแดนโอ้นี่ตัวน้อยนึงแรงๆนี่ ครับ อืมมันบืนมาจนเมื่อยแล้วนี่ ตัวใหญ่ๆมีได้บ่ น้ำจนไหล ทงนาครับขนาดแห้งๆได้แถวนี้ ครับน้ำฝนใหม่ ที่ตกมือเช้านี่แหละครับ โอ้มันระบืนมาตามน้ำ มีได้อีบ่แถวๆนี้ เลาะเบิ่งจักหน่อยกันได้อพี่น้อง หาได้ตื่มมีจักตัว อืมก็เลยมีคือหรอครับ คือเสียงแทรดแทรด เสียงคือเสียงปลาบืนนี่แหละครับ เสียงดังอยู่ทางนี้นะ อืมมีเห็ดว่ะ ว่าละเออหน้ามันกว้างครับพี่น้อง <laughs> จักมันอยู่มองเลยได้ยินแต่เสียงแทรดแทรด น้ำก็มีหลายเลยครับพ่อเจียเจียนี่แหละ ว่าจะโอยขึ้นเมื่อบ้านแล้วได้ครับพี่น้องบ้านนี้ เออนี่มีได้ยักตัวบ่ คันเห็นได้โหลดครับเพื่อนี้มันมีได้น้ำครับเต้นไปทางเรือมีได้ แมนบ่วัน คือตาน้อยแท้ เดี๋ยวไปพอหินหินแม่นบ่เนาะพี่น้อง โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ ตัวผู้หรือมานี่ตัวผู้น้อยครับกอดจอดอยู่นี่ นี่อยู่เตอต่อเฟืองนะครับเห็นปะครับพี่น้อง อ๋อพอได้ตื่มเดียว ปลาก็ได้สี่ห้าตัวอยู่ได้ครับบางยาหัน พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะครับเอามาหาอยู่หากินก็ได้ ถือว่าโชคหมานอยู่การเขียดไปดีๆไปพบปลาบืนห่วย ฝนตกจนปลาบืนตัวนี่สิ บืนขึ้นไปจนสุดน้ำน้ำลงมาโอ้มันเป็นไหลน้ำ ละบืนขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เด้ครับผลงานที่ใดก็ได้ถ้าได้เอาครับพี่น้องเบิ่งจากเธออย่างนี้ ได้ทั้งปลาทั้งเขียดเลยครับนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับ ฝนตกแน่ก็คือจะไปหาการกบการเขียด พอพ่อน้อยเคยไปครับ แต่มันมีค่อยได้คือแต่เก่าไปเลยครับคู่มือมันจะอึดจักหน่อยครับหาอยู่หากินก็ หลังว่าจะขึ้นเมื่อบ้านเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนี้จักหน่อยครับพี่น้อง หน้านี้เป็นหน้าคางคกผสมพันธุ์ครับ ที่ห้องออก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 หลายๆนี่มีแต่คางคกแหละครับ อยู่กลางถนนเลยเปิดนี่เบ้อ หลังว่าจะย่างเขาบ้าน มันเขียดโม้คือมัน คางคกคือมันคางขะคือวังหันเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับเบิ่งนำเดียว อยู่เดินไม่ใหญ่เผาเนี่ยโอเคล่ะ โอ้ตัวแม่อย่างดีพุ่นได้ครับพี่น้องพุ่นนะ ฮะมียานไปสิเลยดอกบาดนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นขอหม้ออยู่ นี่ ว่ามันตัวแม่อยู่แล้วครับโอ้ตัวผู้ <laughs> นึกว่าตัวแม่มีโอ้ย นั่นก็มีแม่นๆอยู่บ่พี่น้องพุ่นนะ ฮะ มันขึ้นมาอยู่พี่บ่สนะ อยู่เลาะเดินบาน ทุ่มละหอดเทินไม่ใหญ่เผาแล้วเด้ <laughs> ยังมีพอร้อยเม็ด โอ้ตัวนี้ตัวแม่อยู่แล้วนี่ตัวใหญ่เดี๋ยวหงายท้องกับพี่น้องเบิ่งกันตัวแม่ตัวผู้ โอ้ตัวแม่ได้ครับบานนี้ อืมได้การได้การ สองละเงินมาเดินนี่ มาหอดบ้านนะได้พี่น้องพอดีลูกเคยกลับมาแต่ไปธุระ
ครับ
เดี๋ยวผลงานที่ใดก็ได้ครับพี่น้อง
ป๊าดโถว่าได้การอยู่ตัวครับ
ปลาก็ได้จากตัวละสามสี่ห้าตัวอยู่ได้ลูกเลยแล้วพอได้ป่นอยู่ดอก
ปลาคอ ครับ
เขียดโม่แน่ครับ จากสิบกว่าตัวอยู่แล้วครับเขียดโม่ก็ได้โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับถือว่าหมานอยู่
โอ้เขียนหมัวขึ้น
ฝนตกแห้งก็เลยออกไปเบิ่งกันนะสนะพอได้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับออกไปหาการเขียดมื้อนี้กัน ถือว่าหมานอยู่ครับขอบคุณหลายครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีว่าไดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งอาบน้ำ
ลูกเคยเอาน้ำกันแล้ว
<laughs>